สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ใน ช่องของ Storm Channel นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแต่งตัวละครการ์ตูน SuperMii นี่อ่ะ ไม่รู้อ่านว่าอะไร ก็ถ้าใครตอบถูกก็ถ้าใครรู้แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะ แต่รูปภาพอาจจะไม่เหมือนนะ ไม่ สำหรับบางคนที่ เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้แล้วอ่ะก็อาจจะรู้ตั้งแต่เริ่มตรงผมอ่ะ ต่อไป เป็นคิ้ว จมูกไม่เคยมี แบบนี้มั้ง นี่ต้องสวยสวยสวย อันนี้ก็จะใบ้แล้วกัน เหมือนในการ์ตูนเรื่องนี้ ไหนวะเนี่ย อันไหนต่อดี เสื้อผ้าไหนเสื้อผ้าอาจจะไม่ค่อยมีบางครั้งก็ไม่มีเลย มั่วแล้วกัน นี่ หมวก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  หมวกหมวกหมวก หมวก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  นี่เหมือนคาคาชิเลย แต่ก็ไม่ใช่ แล้วก็ตรงไหนต่อ ตรงไหน นี่ไง แค่นี้ก็รู้แล้วมั้ง แล้วก็อันไหนต่อ แค่นี้ นี่ไง กระสุนวงจักร รูปภาพไหนรูป ไม่เอารูปภาพนี้ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะ ต้องให้ผมบอก เดี๋ยวสีผม ยังไม่หมดยังไม่หมด ไม่จบไม่สิ้น ไม่ใช่แบบนี้แน่นอนเนี่ย สีผมก็อาจจะไม่เหมือนนะเพราะว่า ทำไม่ได้ตาบอดสี ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ